สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัพเดท NBA นะครับและในวันนี้ก็เป็นวันที่ <laughs> อะไรกันคะเนี่ยอยู่ดีเลเกอร์มันพลิกกลับมาชนะฟินิกซ์ซันได้ยังไง ซึ่งตรงนี้ต้องขอบอกเลยนะครับว่ามันเกิดจากการปรับเปลี่ยนแผนการเล่นของทีมเลเกอร์และความเชื่อใจต่อเพื่อนร่วมทีมของเลบรอนเจมส์โดยหลังจากที่จบเกมไปนะครับเลบรอนเจมส์นะครับได้ออกมาเปิดเผยต่อนักข่าวนะครับว่าแด่ไอ้พวกคนที่ดูบาสไม่เป็น อ่าคือถ้าด่า F ไปได้ก็คือด่า F ไปแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวๆอันนี้ผมเล่าข้ามไปนิดนึง คืออย่างนี้ประเด็นสำคัญในวันนี้ก็คือทางด้านของแคมเรดดิชครับ สามารถลงเล่นเป็นตัวจริงแทนทางด้านของออสตินลีฟแล้วทีนี้เนี่ยตัวแคมเรดดิชเนี่ยสามารถยิง สาม แต้มลงไป ห้า ลูก จากการยิงทั้งหมด แปด ครั้งในเกมนี้ ซึ่งถือว่าเป็นสถิติที่เยี่ยมยอดมาก เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยแคมเรดดิชครับตั้งแต่เริ่มฤดูกาลมานะครับขออนุญาตนิดนึงนะท่านผู้ชมไอตัวเลขของเว็บไซต์ที่ผมกำลังดูอยู่เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันบอกผมถูกบอกผมผิดหรือเปล่าทำไมผมรู้สึกว่าเว็บไซต์มันอาจจะเขียนตัวเลขผิดหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอเช็คกับทางด้านเว็บของ NBA โดยตรงก็แล้วกันนะครับคือในวันนี้ตัวแคมเรดิชยิง แปด ลง ห้า ก็จริงครับแต่ว่าตลอดทั้งฤดูกาลเนี่ยผมไม่แน่ใจครับว่ายิงไปเท่าไหร่แล้วนะเออนี่ไง ยิง สิบหก ลง สอง ใช่จริงๆด้วย คือในเว็บไซต์ที่ผมดูอยู่มันบอกว่าก่อนหน้านี้แคมเรดิชยิงทั้งหมด สิบสาม ลูกลงไป สอง แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับทุกผู้ชมครับแคมเรดิชเนี่ยยิงมาแล้วทั้งหมด สิบหก ครั้งลงไปแค่ สอง ลูกเท่านั้นเองก่อนหน้านี้ก่อนที่จะชนะฟินิกซ์ซันในวันนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นสถิติที่ย่ำแย่มากทำให้เกิดคนไปด่าเลบรอนเจมส์จากที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วนะครับในเกมที่เจอไมอามี่ฮีทที่ลูกสุดท้ายที่เลบรอนเจมส์ไปจ่ายให้กับแคมเรดิชยิงไปคนก็ด่าว่าเฮ้ยแคมเรดิชมันยิงไม่แม่นเลยเว้ยมึงจ่ายไปทำไมแล้วเลบรอนเจมส์มึงเป็นสุดยอด player ของทีมทำไมมึงไม่ขึ้น layup เองวะ โดนด่ายับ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 ทำให้ในวันนี้เนี่ยเลบรอนเจมส์ครับก็เลยตัดสินใจจ่ายบอลให้กับทางของแคมเรดิชรัวๆเลยครับแล้วแคมเรดิชก็ขึ้นมาเป็นตัวจริงแทนออสตินลีฟด้วย ซึ่งผลปรากฏออกมาคือยิง สาม แต้มแม่นมันก็เลยเป็นผลทำให้ตัวเลบรอนเจมส์นะครับออกมาให้คำสัมภาษณ์หลังจากจบเกมในวันนี้นะครับว่าเป็นยังไงล่ะไอ้เหล่าพวกคนที่ดูบาสไม่เป็นทั้งหลายคนที่มาด่าผมว่าผมไปจ่ายบอลทำไมทำไมผมไม่ยอมเล่นเองเป็นไงล่ะ ผมสามารถจ่ายบอลแคมเรดิชแล้วผมก็ตัดสินใจในการเล่นที่เป็นแบบ the right play เป็น play ที่ถูกต้องเล่นบาสเกตบอลที่ถูกต้อง แบบผมเชื่อในวิธีการเล่นแบบนี้ เพราะอะไรเพราะผมมั่นใจในเพื่อนร่วมทีมครับโอ้ แล้วตัวเลบรอนเจมส์ก็ยังยืนยันนะครับว่าทุกครั้งที่ผมเล่น ผมคิดมาแล้ว I'm thinking about it แล้วก็มันเป็นการเล่นที่ถูกต้อง ซึ่งผลสุดท้ายแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่ ผมพร้อมที่จะจ่ายบอลให้กับแคมเรดิช for sure ก็คือยังไงก็จ่ายให้เขาแน่นอนต่อให้ก่อนหน้านี้เขาจะยิงไม่ลงแค่ไหนก็ตาม แต่ว่าเป็นไง พอเชื่อใจปุ๊บ เพื่อนร่วมทีมมั่นใจกลับมาเล่นได้ดีเลย แล้วทีนี้นะครับ อีกหนึ่งประเด็นสำคัญก็คือว่าตัวออสตินลีฟที่ถูก drop ตัวเองให้กลับมาเป็นมานั่งสำรองเนี่ย ตัวดาวินแฮมนะครับก็ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าท่านผู้ชมเคยเห็นเอ่อมานูจิโนบิลี่ไหมครับ มานูจิโนบิลี่เนี่ยเขาสามารถลงเล่นเป็นตัวจริงได้เลย แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็มาเป็นสำรองเหมือนกันครับออสตินลีฟเองก็เช่นเดียวกันออสตินลีฟเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถเขาสามารถลงเล่นได้เป็นตัวจริงได้อย่างแน่นอน เพียงแต่ว่าเรากำลังพยายามหา balance ให้กับทีม และที่สำคัญถ้าหากว่าสังเกตดีๆเนี่ยออสตินลีฟเนี่ยก็ยังลงเล่นอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า นาทีต่อเกมเหมือนเดิม minute หรือว่าเวลาในการลงเล่นของเขาเนี่ยมันยังไม่ได้หายไป และเขาก็ยังได้เล่นในช่วงท้ายของเกมเวลาในช่วงเวลาตัดสิน เขายังเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมเสมอนะครับนี่คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไป นั่นจึงเป็นเหตุผลครับที่ทำให้ในวันนี้มีการตัดเกรดนะครับให้กับการคุมทีมของดาวินแฮมนะครับให้เป็นระดับ A ลบเลยทีเดียว แล้วคนที่ได้เกรด A บวกในวันนี้ของเลเกอร์นะครับก็คือแคมรูดิชที่ลงเล่น ยี่สิบแปด นาทีมี สิบเจ็ด แต้ม ยิง สาม แต้มลงไป ห้า ลูก และสำหรับเลบรอนเจมส์นะครับได้เกรดเพียงแค่ A ธรรมดาครับนั่นก็คือทำไป สามสิบสอง แต้ม ตรงนี้ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่าถ้าหากว่าเราดูแต่ตัวเลขเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบว่าเลบรอนเจมส์เป็นคนแบกทีมเลบรอนเจมส์ทำแต้มให้กับทีม assist ให้กับเพื่อนแต่ว่าจริง ๆ แล้วถ้าหากว่าเราไปดูรูปเกมจริง ๆ แล้วเนี่ยท่านผู้ชมผมอะนะไม่ได้อยากจะว่าเลบรอนเจมส์หรอกแต่ว่าในช่วง quarter ที่ สาม หรือว่าช่วงที่เลบรอนเจมส์ถือบอลน่ะมันเป็นช่วงเวลาที่แอนโทนีเดวิดเล่นไม่ได้เลย และเอาจริงๆในวันนี้แอนโทนีเดวิดดูสิครับมีแค่ สิบแปด แต้ม จากการยิงทั้งหมด สิบสี่ ครั้งซึ่งถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่แย่มาก แล้วเขาถูกตัดเกรดให้เป็นแค่เกรด C ซึ่งถ้าถามผมจริงๆนะจากที่ผมพากย์เมื่อเช้านี้มันเกิดจากการที่เลบรอนเจมส์ถือบอลนานเกินไป ผมอะนะเห็นเลยว่าตอนแรกเลบรอนเจมส์ถือบอลใช่ไหมเดวิดคือแบบได้บอลน้อยมากกว่าจะได้คือแบบมันชิงจังหวะไม่ได้ท่านผู้ชม แต่พอเลบรอนเจมส์ออกไปนั่งพักในช่วง quarter ที่สามเท่านั้นแหละเลบรอนเจมส์ทำหน้าเซ็งโอ้เปลี่ยนผมออกทำไมผมจริงๆผมอยากลงเล่นนะครับ เอาเดนโจลาเซลลงมาจ่ายบอลโจลาเซลทำหน้าแบบเก๋าๆเลี้ยงบอลด้วยการที่แบบว่าดินโจลาเซลชอบเลี้ยงบอลสูงอ่ะเลี้ยงบอลเลี้ยงบอลอย่างนี้หลอกจ่ายปุ๊บแล้วให้บอลเร็ว แอนโทนีเดวิดก็มีพื้นที่บ้าง ตอนที่แอนโทนีเดวิดเล่นคู่กับดินโจรัสเซลนะครับ เดวิดได้บอลรัวๆ แล้วก็ทำแต้มได้อย่างเป็นกอบเป็นกำคือช่วงที่เดวิดทำแต้มได้มากที่สุดเลยก็คือช่วงที่ดินโจรัสเซลถือบอลเนี่ยนึกออกไหมแล้วทีนี้พอเข้าสู่ช่วงท้าย quarter สามกับช่วงต้น quarter สี่เลบรอนเจมส์กลับลงมาในสนามครับเลบรอนเจมส์ก็เหมือนรู้หน้าที่ตัวเองครับว่ากูไม่ควรไปถือบอลไปยืนเฉยๆเป็นตัวแบบว่าดึงตัวประกบไปเฉยแล้วก็ให้เดวิดกับดินโจรัสเซลเนี่ยเล่นด้วยกันต่อไป ซึ่งตรงนั้นอ่ะเป็นเหตุผลครับตรงเนี้ยช่วงที่เลบรอนเจมส์ไม่ได้ถือบอลอ่ะคือช่วงที่เลเกอร์สามารถตีเสมอทางด้านของฟินิกซ์ซันได้นะครับรวมไปถึงขึ้นนำได้อีกนิดหน่อย แล้วทีนี้พอเข้าสู่ช่วงท้ายเกมนะครับช่วงประมาณ ห้า นาทีสุดท้ายเนี่ยก็เป็นเลบรอนเจมส์นะครับที่เข้ามาเทคโอเวอร์บอลแล้วก็เล่นกันต่อไปจนสุดท้ายเนี่ยผมก็ไม่ได้ดูบาสต่อครับเพราะว่าอยู่ดีคุณจิตดีก็มาจนผมตกใจเลยเนี่ยท่านผู้ชมดูภาพดิแล้วก็จังหวะนี้ขึ้น fast break โอ้โหมึงเล่นยากจังวะโทรนสปิน คือผมกำลังไลฟ์อยู่อยู่ดีไม่รู้โผล่ นั่นแหละท่านผู้ชม ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็เลยไม่แน่ใจว่าตามสถิติตัวเลขเลบรอนเจมส์มันดูดีมากเลยนะ แต่ถ้าดูรูปเกมจริงๆอ่ะคือมันทำให้คนอื่นเล่นยาก อันนี้อันนี้ผมขออนุญาตผมขออันนี้ความรู้สึกผม หรือผมอาจจะดูบาสไม่เป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่แน่ใจ แต่ผมรู้สึกว่าถ้าเลบรอนเจมส์แบบออกบอลได้เร็วกว่านี้พลิ้วกว่านี้อ่ะเดวิดก็น่าจะเล่นง่ายกว่านี้ด้วยไหม นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นแค่เกมนี้เกมเดียวเพราะก่อนหน้านี้เลบรอนเจมส์กับเดวิดก็สามารถที่จะทำแต้มคู่กันได้ดีเหมือนกันแต่ว่าวันนี้ตัวแอนโทนีเดวิดอาจจะได้รับบาดเจ็บอยู่เหมือนกันนะครับก็เลยทำให้แบบว่ายังไม่แข็งแรงสักเท่าไหร่ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้ในวันนี้เนี่ยเลเกอร์เนี่ยโอ้โห rebound แทบจะไม่ได้เลยนะครับโดนซ้ำรัวๆแต่อย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมครับหลังจากจบเกมนี้นะครับก็ได้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นมาครับถึงประเด็นที่ว่าเลบรอนเจมส์เนี่ยเขาได้ข้ามผ่านไมเคิลจอร์แดนไปแล้วดูสิครับในอายุเท่ากันเลบรอนเจมส์มีผลงานมากกว่าไมเคิลจอร์แดนแบบชัดเจนโดยเฉพาะกับช่วงปลายอาชีพไปเทียบกันเลยก็ได้ตอนวัย สามสิบแปด ปีเนี่ยเลบรอนเจมส์มีสถิติที่ดีกว่าไมเคิลจอร์แดนแล้วก็ในตอนนี้ในวัย สามสิบเก้า ปีเนี่ยโดยรวมแล้วเนี่ยเลบรอนเจมส์ก็ยังมีสถิติที่ดีกว่าไมเคิลจอร์แดนเหมือนกันดังนั้นเนี่ยผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูเป็นแบบชัดๆเลยนะท่านผู้ชมระหว่างเลบรอนเจมส์กับไมเคิลจอร์แดนในวัย สามสิบเก้า ปีนะครับมาเริ่มที่การทำแต้มกันหน่อยดีกว่านะครับนั่นก็คือในวัย สามสิบเก้า ปีนะทั้งคู่ สามสิบเก้า ปีนะครับไมเคิลจอร์แดนมีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มอยู่ที่ ยี่สิบ แต้มครับในขณะที่ตัวเลบรอนเจมส์เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสี่ แต้มเฮ้ยเลบรอนเจมส์ชนะแล้วก็มาถึง field goal ครับเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำไมเคิลจอร์แดนครับมีความแม่นยำในการยิงอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ตัวเลบรอนเจมส์แม่นยำมากครับอยู่ที่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยเลบรอนเจมส์ชนะอีกแล้วแล้วก็มาดูที่การ rebound ครับเลบรอนเจมส์ครับสามารถ rebound ได้ถึง แปดจุดหนึ่ง ครั้งต่อเกมในขณะที่ไมเคิลจอร์แดนเนี่ยสามารถ rebound ได้เพียงแค่ หก ครั้งต่อเกมเฮ้ยเลบรอนเจมส์ชนะอีกแล้วแล้วก็มาดู assist ครับท่านผู้ชมครับเลบรอนเจมส์สามารถ assist ได้ถึง ห้าจุดสี่ ครั้งต่อเกมในขณะที่ไมเคิลจอร์แดน assist ได้เพียงแค่ สามจุดแปด ครั้งต่อเกมเฮ้ยเลบรอนเจมส์ชนะอีกแล้วและถ้าหากว่าเรามาดูการเสีย turnover นะครับไมเคิลจอร์แดนเสีย turnover ต่อเกมเพียงแค่ สองจุดหนึ่ง ครั้งต่อเกมส่วนเลบรอนเจมส์เสีย turnover สี่จุดหนึ่ง ครั้งต่อเกมเฮ้ยเลบรอนเจมส์ชนะอีกแล้ว เป็นไงล่ะกูชนะทุกโหมดแพ้อยู่อันเดียวคือเสียฟาวเนี่ยแต่เมื่อกี้ turnover คือเลบรอนเจมส์มันชนะวะ แต่ก็นั่นแหละแหมก็เล่นกันคนละตำแหน่งทีมเลเกอร์ในตอนนี้ก็น่าจะดีกว่าวิสาในตอนนั้นป่ะมาพูดอะไรอย่างเงี้ยเคยได้แบบหกแชมป์อ่ะหกแชมป์อ่ะอีดอกหกแชมป์อ่ะอีดอกแล้วมึงทำได้ป่ะกูพูดมาจากแล้วมึงทำได้ป่ะล่ะถ้ามึงทำได้กูจะพูดไหม ซึ่งตรงนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจนะครับว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเรากำลังพูดว่าใครคือผู้เล่นที่ดีกว่ากันดังนั้นเนี่ยการได้แชมป์เนี่ยมันได้ในฐานะทีมเรากำลังพูดว่าทีมดีกว่าหรือทีมแย่กว่าถูกไหมครับซึ่งการที่ไมเคิลจอร์แดนได้หกแชมป์นั่นหมายความว่าทีมชิคาโกบูลเป็นทีมที่ดีกว่าอย่างแน่นอนแต่ถ้าหากว่าพูดเป็นรายบุคคลเนี่ยเลบรอนเจมส์น่าจะข้ามผ่านไมเคิลจอร์แดนไปได้แบบ สองสาม ปีแล้วนะถ้าเปรียบเทียบในช่วงอายุเท่ากันโดยเฉพาะในช่วงท้ายเนี่ยโอเคท่านผู้ชมเพื่อความแฟร์คือในวัยสามสิบเก้าปีเนี่ยเลบรอนเจมส์อาจจะเพิ่งลงเล่นได้แค่แปดเกมแต่ว่าถ้าดูภาพโดยรวมแล้วเลบรอนเจมส์ก็ยังเป็น head ของทีมคือมึงยังไงมึงก็เป็น the face of Lakers อยู่ดีมันไม่ใช่ เอ ดี นึกออกปะในขณะที่ไมเคิลจอร์แดนตอนอายุสามสิบเก้ามันคือแบบพร้อมที่จะกรีดกลายแล้วก็ กลายเป็นมหาเศรษฐีแทนมันเป็นคนละแบบแล้วอะครับนั่นเขาก็เลยให้เครดิตเลบรอนเจมส์ในแง่ของความยืนยาวนานในการเป็นสุดยอดผู้เล่นนะครับและนอกจากนี้นะครับไม่ใช่เพียงแค่ไมเคิลจอร์แดนนะครับที่ถูกเอาไปเปรียบเทียบนะครับแต่ยังมีผู้เล่นคนอื่นๆด้วยในการเปรียบเทียบในการลงเล่นในฤดูกาลที่ ยี่สิบเอ็ด เหมือนกันนะครับตรงนี้ผม save รูปเอาไว้อยู่เดี๋ยวผมจะส่งให้เจมส์อยู่นะครับนั่นก็คือเลบรอนเจมส์นะครับอันนี้คือเปรียบเทียบกับคนอื่นที่เล่น ยี่สิบเอ็ด ฤดูกาลเหมือนกันแบบเล่นยาวนานเหมือนกันมีวินส์คาร์เตอร์เอ้าทำไมมีวินส์คาร์เตอร์สองคนวะเนี่ยก็คือตามรูปภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับก็คือสถิติของผู้เล่นที่เล่นอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด ฤดูกาลหรือมากกว่านั้นวินส์คาร์เตอร์คือเล่น ยี่สิบสอง ฤดูกาลนะครับก็เลยมีวินส์คาร์เตอร์อยู่ สอง ช่องนะครับก็คือว่าเนี่ยมีวินส์คาร์เตอร์เดิร์กโนวิสกี้โรเบิร์ตพาริสเควินการ์เน็ตมอสมาโลนเควินวิลลิสเนี่ยครับคือเมื่อเราดูสถิติของทุกคนแล้วเนี่ยเลบรอนเจมส์คือเหนือกว่าทุกคนเลยครับไม่ใช่เพียงแค่การทำแต้มอย่างเดียวแต่รวมไปถึงการ rebound การ assist การ steal และความแม่นยำจริงๆไม่ใช่ความแม่นยำหรอกแต่เป็น true shooting percentage เออมันก็คือความแม่นยำ <laughs> พูดทำไมนั่นแหละ เขาก็เลยแบบโอ้โหเลบรอนเจมส์นี่มันสุดยอดแล้วไม่หนำซ้ำยังไม่พอยังจะเอาลูกชายกลับมาเล่นบาสอีกเพราะตอนนี้มีการรายงานมาเพิ่มเติมจากปากของตัวเลบรอนเจมส์เองนะครับว่าตัวบรอนนี่เนี่ยกำลังมี process ในการฟื้นฟูร่างกายที่ค่อนข้างดีและเมื่อเราดูจากกระบวนการแล้วเนี่ยเชื่อนะครับอย่างแรงกล้าเลยว่าทางด้านของบรอนนี่จะสามารถกลับลงมาเล่นบาสได้แบบนึกออกไหมเล่นเล่นบาสแบบระดับแข่งขันแบบอาชีพแบบเนี้ยที่ใช้ร่างกายเยอะๆแบบเนี้ยซึ่งได้แน่นอนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เกิดความเป็นห่วงนะครับว่าเอ้ยมันคุ้มจริงเหรอวะเพราะว่าหลายคนที่พออยู่ในห้องแพทย์แล้วรู้สึกโอเคแล้วหายแล้วแต่พอกลับมาก็เป็นอีกเหมือนเดิมมันคุ้มไหมถ้าสมมุติจะเสียชีวิตหรืออะไรอย่างนี้แบบจริงๆชีวิตมันน่าจะสำคัญกว่าบาสเกตบอลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าพูดในแง่หนึ่งก็คือถ้าสมมติบรอนนี่มันไม่ได้แบบคือมันมองพ่อตัวเองเป็นไอดอลเนอะท่านผู้ชมแล้วมันก็เล่นบาสมาอะไรเงี้ยถ้าชีวิตมันไม่สามารถเล่นบาสได้เลยมันก็เหมือนคนตายทั้งเป็นอะอะไรอย่างนั้นนะครับเขาก็มีการเถียงกันประมาณนี้ซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปแต่ก็มีความเชื่อผมรู้สึกนะครับว่ายังไงซะบรอนนี่ก็ได้มาเล่นใน เอ็น บี เอ อย่างแน่นอนแต่ว่าจะได้เล่นเยอะได้น้อยเนี่ยอันนี้ค่อยดูกันอีกทีนึงนะครับและถ้าหากว่าท่านผู้ชมกำลังสงสัยนะครับว่าผมมาอมอะไรอยู่ในปากนะครับเสียงผมแปลกๆนะครับก็คือลิ้นของผมเนี่ยมันยังเป็นร้อนในอยู่มันยังไม่หายนะครับแต่ว่าอาการดีขึ้นแล้วเชื่อว่าในวันพรุ่งนี้น่าจะหายอย่างแน่นอนเลยอะและสำหรับคนที่ถามผมนะครับว่าหน้าผมใช้อะไรทำไมถึงเนียนขาวใสจังคือผมใช้นีเวียธรรมดาเลยนะครับคือไม่ได้มีแบบยาพิเศษเลยเอ้ยมีแค่อันนี้ก็คือใช้น้ำซาวข้าวท่านผู้ชมเอาข้าวมาซาวเอาน้ำเอาน้ำที่สองนะเพราะน้ำแรกมันสกปรกแล้วก็มาล้างหน้าเสร็จปุ๊บทิ้งไว้สามสิบวิหลังจากนั้นก็เอาน้ำเปล่าล้างปุ๊บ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 เช็ดหน้าหน้าใสสิวหายแน่นอนผมมั่นใจโคตรมั่นใจเพราะว่าเมื่อก่อนผมเป็นคนสิวเยอะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังมีอีกหนึ่งประเด็นนะครับนั่นคือเรื่องของ แอล เอ Clippers ที่ในวันนี้เนี่ยโดนทางด้านของเอ้ยจบหรือยังเรื่องของเลบรอนเจมส์หมดแล้วใช่ไหมผมขออนุญาตดูก่อนเอ้ยยังมีอันนี้อีกบ้าเอ้ยกำพลไม่สมกับเป็นเลบรอน hater ไม่ใช่หมายถึงว่าเป็นติ่งเลบรอนของแท้เลย บ้าจริงเชียวตกลงกูเป็นติ่งหรือกูเป็น hater กันแน่วะเนี่ยโดนคนในคอมเมนต์สวนกันไปสวนกันมา ซึ่งสุดท้ายนี้นะครับท่านผู้ชมครับในวันที่ ยี่สิบห้า เดือนพฤศจิกายนนี้จะมีการเปิดตัว LeBron James Museum หรือว่าพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับเลบรอนเจมส์คือเขาเป็นคนยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยท่านผู้ชมเหมือนกับว่าเอาของสะสมประวัติศาสตร์ต่างๆ เหตุการณ์อะไรของเลบรอนเจมส์มารวมไว้เลยเป็นเป็น museum เลย ซึ่งตรงนี้นะครับก็อยู่ที่บ้านเกิดก็คือที่เมืองแอกรอนโอไฮโอของตัวเลบรอนเจมส์นั่นแหละครับแต่ว่าตรงนี้ยังน่าจะไม่มีภาพให้เห็นนะครับเพราะว่ามันยังไม่เปิดนะเดี๋ยวถ้าเปิดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะหาภาพมาให้ดูกันแล้วกันนะครับคือเจมมึงไม่ต้องไปหานะมันไม่มี <laughs> ไม่แน่ลอง search ดูอาจจะมีก็ได้นะเจมเออหางานเพิ่มให้ตัวเองไป มาที่เรื่องของ แอล เอ Clippers นิดนึงที่ในวันนี้โดนทางด้านของ Dallas Mavericks ถล่มยับเลยครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทางด้านของคาวายเลนาร์ดก็ยังออกมาแสดงความมั่นใจนะครับว่าทีมของเขาเนี่ยจะต้องดีขึ้นแน่แล้วก็จากการเล่นถึงแม้ว่าทีมเราจะแพ้ก็ตามแต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างมันเหมือนกำลังจะดีขึ้นดีขึ้นมันมันดีขึ้นจริงเหรอวะตอนนี้แพ้มา สามศูนย์ แล้วนะเว้ยมันไม่มีช่วงฮอนิมูนเลยนะหมายถึงว่าเอาซูเปอร์สตาร์เข้ามารวมกันมันจะต้องมีช่วงแบบชื่นหวานแหววแบบเล่นแบบชนะทีมตรงข้ามขาดแบบยับยับอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่มีหน่อยเหรอวะแต่ก็เข้าใจได้แหละดูดิในสามเกมที่ผ่านมาครับ แอล เอ Clippers เนี่ยเจอเกมใหญ่อยู่พอสมควรไม่ว่าจะเป็น Dallas Mavericks ไม่ว่าจะเป็น New York Knicks ไม่ว่าจะเป็น Brooklyn คือ New York Knicks กับ Dallas Mavericks เนี่ยพอเข้าใจได้ Dallas Mavericks เป็นทีมที่เก่งอยู่แล้วอ่ามาตรฐานสูง New York Knicks นี่กลางๆแต่ Brooklyn Nets เนี่ยมึงยังแพ้และประเด็นคือมึงแพ้เลเกอร์ด้วย Clipper แพ้มาสี่เกมติดเลยท่านผู้ชมโอเคถ้านับเฉพาะฮาร์เดนก็แค่สามเกมติดแต่ โค้ชว่าไงอะไทโรลูไทโรลูบอกว่าคุณเคยอยู่ในจุดตกต่ำไหมล่ะคุณคิดว่ามันจะต่ำได้กว่านี้ไหม ไทลาลูพูดเหมือนประมาณว่าตอนนี้เนี่ยคลิปเปอร์เนี่ยมันอยู่ในช่วงที่แบบอะไรก็เข้ามาใหม่ยังไม่คุ้นชินมันเลยอยู่ในช่วงที่แบบแย่สุดแล้วซึ่งนั่นหมายความว่าอะไรมันหมายความว่าหลังจากนี้มันจะมีแต่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็บอกเลยครับว่ายังไงซะทีมเราจะต้องดีอย่างแน่นอนจะต้องกู๊ดแน่นอนแล้วกำลังที่จะแบบว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะมาเอาชนะพอฟังจากการให้คำสัมภาษณ์แล้วเนี่ยดูทุกคนยังมีความมั่นใจอยู่นะครับโดยเฉพาะกับพอลจอร์จที่ตอนนี้ได้ออกมาบอกว่าสงสัยตอนนี้เขาคงต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นก็คือเขาอาจจะไม่ใช่ scorer ต่อไปแต่จะรับหน้าที่มาเป็น glue guy คือพอจอร์จบอกว่าผมอ่ะพยายามที่จะ save energy ตัวเองนะคือพยายามที่จะแบบเป็นตัว support ทุกคนแบบว่าตัวเชื่อมอะไรอย่างเงี้ยแต่ดูเหมือนว่าวันนี้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> ให้สัมภาษณ์ด้วยความมั่นใจจริงป่ะวะเนี่ยบอกว่าแบบโอเคผลงานมาออกจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็คือวันนี้ยิงสิบสองลงแค่สามแต่ว่ายังไงซะเขาก็ยังจะขอลองทำหน้าที่แบบเป็น glue guy ต่อไปแล้วก็จะพยายามที่จะมี mindset ในการแบบเวลาที่จะ attack อะเวลาที่จะบุกเนี่ยก็จะพยายามแบบ aggressive ให้มากขึ้นกว่านี้นะครับก็ลองดูว่าจะแบ่งยังไงนะครับส่วนการให้คำสัมภาษณ์ของตัว Russell Westbrook เนี่ยผมยังไม่เห็นนะครับยังดูเงียบๆไปอยู่นะครับพี่เต่านะครับส่วนทางด้านของไคลี่เออร์วิงถึงแม้ว่าในวันนี้จะได้รับชัยชนะไปแต่เขาก็ได้ให้คำสัมภาษณ์ถึงทางด้านของ แอล Clippers เหมือนกันนะครับว่ายังไงซะเนี่ยสี่คนนั้นเนี่ยก็ต้องหาทางเล่นร่วมกันได้อย่างแน่นอนผมมั่นใจมากเลยว่าพวกเขาเนี่ยจะต้องแบบเจอวิธีแต่ว่าแค่ยังไม่ใช่วันนี้เท่านั้นเองแล้วก็รู้สึกโชคดีมากครับที่ แอล Clippers เนี่ยยังไม่สามารถที่จะเล่นร่วมกันได้อย่างยอดเยี่ยมส่วน คนที่ต้องปรับตัวที่สุดก็อย่างที่บอกไปแหละครับก็คือพอจอชแล้วแกก็บอกว่าณตอนนี้เขาเองก็กำลังพยายามแบบเต็มที่เหมือนกันนะที่จะเรียนรู้ที่จะเล่นแบบให้มัน flow แต่ถ้าถามว่าจะทำยังไงในตอนนี้หมายถึงวิธีการเล่นเนี่ยยังไงเนี่ยตัวเขาเองก็ยังไม่รู้ครับอันนี้เขาพูดตรงๆเลยว่าผมก็ยังไม่รู้แต่ว่าเรากำลังพยายามศึกษาเกมแล้วก็ try out กับทางด้านของไทเลอร์ลูว่าแบบเป็นยังไงต้องแบบพยายามคุยต้องปรับ คือเหมือนเขาพยายามพูดว่าช่วยอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงผมคงไม่พูดหรอกครับว่าแบบเอ้ยทีมเราไม่มีปัญหานู่นนี่นั่นคือต่อให้เอาซูเปอร์สตาร์มามันก็ต้องมีจังหวะที่ขึ้นและลงเหมือนกันและนี่คือโลกของความเป็นจริงและนี่คือสิ่งที่เจมส์ฮาร์เดนเองก็เคยพูดก่อนหน้านี้เหมือนกันในขณะเดียวกันครับทางด้านของซิกเซอร์โอ้โหผมพูดมาสามคลิปแล้วปกติผมไม่พูดถึงซิกเซอร์เยอะขนาดนี้เลยนะผมชมไทริสแม็กซี่ชมโจเอมบีดอะไรเยอะมากนะครับและตอนนี้พวกเขาก็คือชนะเจ็ดเกมติดแล้วครับท่านผู้ชมซึ่งตัวโจเอมบีดออกมาบอกนะครับว่ามันเกิดจากการที่ทุกคนเนี่ยรู้หน้าที่ของตัวเองอย่างชัดเจนซึ่งมันเห็นไหมมันตรงข้ามกับทางด้านของคลิปเปอร์เลยนะที่ตอนนี้เนี่ยยังพยายามหาทางเล่นร่วมกันยังไม่ได้เลยแต่กับซิกเซอร์เนี่ยคือแบบทุกคนแบบพร้อมอ่ะแล้วสิ่งที่โจเอมบีดอยากจะเน้นหน่อยนะครับนั่นก็คือเรื่องของความแม่นยำแล้วก็เกมป้องกันคือโจเอมบีดยังบอกว่าคือไทริสแม็กซี่เนี่ยถึงแม้ว่าจะแบบมี assist เยอะขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าตัวเขายังยิงพลาดในจังหวะที่รู้สึกว่าจริงๆควรจะยิงลงปกติตอนซ้อมคือเหมือนมันยิงลงแต่พอมาเล่นเกมจริงมันยิงไม่ลงอะไรเงี้ยนี่คือส่วนสำคัญที่โจเอมบีดพยายามอยากจะบอกว่าซิกเซอร์มันยังมีข้อผิดพลาดอยู่ถึงแม้ว่าจะชนะเจ็ดเกมติดแต่มันยังมีแบบ long way to go คือยังต้องพัฒนาแล้วก็ยังไปอีกไกลคือตอนนี้ถึงชนะเจ็ดเกมติดเนี่ยผมก็ยังไม่ได้พอใจนะครับรวมถึงเกมป้องกันด้วยนะครับที่เอมบีดอยากออกมาเน้นย้ำนะครับให้กับทีมได้ทำประมาณนี้นะครับอ่ะสำหรับในวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกแล้วมั้งมีไหมมีไหมไม่ไม่มีแล้วไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับเกม เอ็น บี เอ มีพรุ่งนี้พรุ่งนี้มีคู่ไหนอันน่าพรุ่งนี้มีใครแข่งกันเลยนะอุ้ยลืมโอ้ยังมีเรื่องของลาเมโลบอลอ่ะขอเพิ่มอีกนิดนึงอ่าในปีนี้เนี่ยเขามีคำชมลาเมโลบอลครับว่าสามารถ balance ได้ดีระหว่างการยิงวงนอกกับวงในซึ่งในวันนี้ลาเมโลบอลเนี่ยสามารถที่จะกดไปได้ถึงยี่สิบห้าคะแนนโอเคถึงแม้ว่าเปอร์เซ็นต์ field goal จะไม่ดีสักเท่าไหร่แต่ว่าการที่ลาเมโลบอลเข้าไปเล่นวงในมากขึ้นมันคือการสร้าง space ให้กับเพื่อนร่วมทีมแล้วก็การเข้าวงในของลาเมโลบอลตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขาเปรียบเทียบกับฤดูกาลที่แล้วนะครับคือฤดูกาลที่แล้วลาเมโลบอลส่วนใหญ่ยิงแต่วงนอกไม่ค่อยข้ามเข้าหาห่วงการข้ามเข้าหาห่วงหรือว่าการเล่นวงในของลาเมโลบอลเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับก็คือเหมือนถ้ายิงหนึ่งร้อยลูกอะเล่นวงในแค่ยี่สิบสามลูกแต่พอมาในฤดูกาลนี้ครับเพิ่มขึ้นมาเป็น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คือเพิ่มมาประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วมันทำให้ space ของตัว Hornet เนี่ยมันเคลื่อนมากยิ่งขึ้นแต่มีหนึ่งสิ่งสำคัญที่ลาเมโลบอลจะเป็นจะต้องแก้ไขก็คือความแม่นยำในการข้ามเข้าหาห่วงนั่นแหละข้ามเข้าไปเยอะก็จริงแต่มันไม่ค่อยลงครับเพราะอย่างในวันนี้ที่ยิงลงไปเก้าลูกเนี่ยมันมาจากสามแต้มสี่ลูกอีกห้าลูกอ่ะมันมาจากการเล่นข้างในใช่ไหมแต่ว่ามันมาจากการยิงสิบเก้าครั้งไงก็เลยกลายเป็นว่าอ่าถ้าถ้านับถ้านับเฉพาะสองแต้มนะครับยิงสิบเอ็ดลงห้าเอ้าก็โอเคอยู่นี่ <laughs> ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะเออแล้วทำไมอ๋อ คือก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ลาเมโลบอลเนี่ยยิงวงในไม่ค่อยแม่นแต่ในวันนี้ยิงโอเคนะครับวันนี้ยิงดีนะครับยิงสิบเอ็ดลงห้าเออผมกูสาห์ไปหามาตั้งนานแม่งเอ้ยอันนี้เป็นคำวิเคราะห์จากฝั่งต่างประเทศนะครับที่เขามาให้ชมกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคำวิพากษ์วิจารณ์ของลาเมโลบอลออกมาในแง่ของส่วนใหญ่ตรงที่เขามีความหลากหลายเกี่ยวกับพื้นที่ในการเล่นมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะอันนี้เป็นสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของลาเมโลบอลนะครับแล้วก็เนี่ยเนี่ยจากการที่เขาเล่นวงในมากยิ่งขึ้นเนี่ยเป็นเหตุผลที่ทำให้ค่าแอสซิสต์เฉลี่ยโดยทั่วไปของลาเมโลบอลเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับก็กลายเป็นว่าเป็นตัวสร้างสรรค์เกมมากยิ่งขึ้นคือในฤดูกาลนี้เป็นปีที่ลาเมโลบอลแอสซิสต์มากที่สุดแล้วด้วยนะครับประมาณเก้าครั้งต่อเกมจากที่ตอนเข้ามาในลีกใหม่ๆอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดเก้า ครั้งนะครับอ่าอีกหนึ่งเรื่องมีอีกไหมมีอีกไหมขออีกขออีกขออีกหมดเถอะ <laughs> เขาวันนี้เขาบอกจอร์แดนพูเปิดท่าไม้ตายเหรอเขาบอกจอร์แดนพูเล่นดีเหรอเล่นดีอ่ะยิง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเล่นดีเหรอแต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือแม่นนะแต่ถามว่าดีขนาดนั้นไหม